วันนี้เรามาส่งเพลานะครับเพลาสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งไปสุราษฎร์เส้นหนึ่งไปอุบลนะครับ กล่องนี้ไป อะไรอ่ะพนม อันนี้ก็จะไปข้ามไปฝั่งลาวนะครับ FC ฝั่งลาวนะครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะฮะก็มีเพลาสองเส้นแล้วก็กระทะล้อหนึ่งนะครับไปกับขนส่งนะครับ ขนส่งนี้ดีมากเลยนะค่าขนส่งถูกด้วย ส่งถึงบ้านด้วยนะครับ เพลาก็ใช้เวลา 2-3 วันนะครับ กระทะล้อนี่ก็น่าจะ 2-3 วันเหมือนกันนะครับเต็มที่เขาก็การันตีนะไม่เกิน4 วัน 5 วันก็ถึงอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ค่าขนส่งถูกหน่อยก็โอเคนะครับราคาขนส่งแพงๆนักก็ไม่ไหวอันนี้มารับถึงอู่เลยนะครับเรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับนี่ฮะส่งได้หมดทั่วประเทศนะครับ ให้ส่งไปที่ไหนก็บอกเรานะที่นี้ต้องข้ามไปลาวนะครับ สองเส้นนี้ก็จะไปอุบลหนึ่งแล้วก็ อุบลหนึ่งสุราษฎร์หนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับเพลาตัวถูกนะครับนะฮะก็แทบจะหมดออเดอร์แล้วตอนนี้ผมปิดออเดอร์แล้วนะครับน่าจะเหลืออีก5ตัวสุดท้ายก็คือเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าอีก 2-3 วันนะครับเพราะว่าแผงเบรกหมดตอนนี้เดี๋ยวรอแผงเบรกมาก่อนแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันจัดส่งให้นะครับก็น่าจะไม่เกินอีก5หรือ6ตัวนี้แหละผมรับออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ปิดยอดก่อนนะครับปิดยอดสำหรับเพลาตัวถูกก่อนนะเดี๋ยวรอเวลาผลิตรอบใหม่อีกล็อตหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณมากครับ